สวัสดีค่ะ พบกับช่องป้าแมวเกษตรวัยทอง มื้อนี้ออกมาเลาะมาชมนา ออกมาตอนเช้าๆ เลย ป้าแมวมาเก็บถั่วฝักยาว ยังมีให้เก็บอยู่เด้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อันนี้มายืนเบิ่งข้าวก่อน <laughs> ข้าวอันหว่านป้าแมวหว่านน้ำตม เขียวแล้ว เขียวแล้ว ป้าแมวเอาปุ๋ยมาใส่แล้ว เพิ่นเป็นลักษณะโตบ่ทันกันตั๊ว <laughs> อันที่หว่านเพิ่นก็งามก่อนนี่ เพิ่นบ่ได้ถืกย้ายไปไสเนาะ บัดนี้ก็มีซุมอัน <laughs> ตรงกลางๆ น่ะ ที่ป้าแมวเอาข้าวจากอันฝั่งผุ้นมาอันดำ มาซ่อมมาเสริม <laughs> ส่วนที่ว่างๆ ที่บ่เกิดน่ะ เพิ่นก็จะเป็นต้นน้อยๆ กว่ากันอยู่ เพิ่งจะติด เพิ่งจะเป็นกอ ส่วนอันที่อันเพิ่นหว่านอยู่ก่อนนี่ก็งามนี่ เห็นบ่นี่ แต่ว่าเพิ่นจะบ่เป็นแถวเป็นแนวเด้ เพิ่นจะเป็นจุ้มเป็นจุ้ม <laughs> เป็นหย่อมเป็นหย่อมอยู่ ก็จั่งติดตามเบิ่งว่าอันตอนเพิ่นอันออกรวงเพิ่นจะทันกันบ่ เพิ่นบ่พร้อมกันเนาะ ก็งามเป็นบางแห่ง แต่ว่าก็งามอยู่ ใส่ปุ๋ยแล้ว ที่หว่านน่ะเพิ่นจะแตกกอพร้อม มีแตกกอ ต้นหนึ่งก็จะแตกออกเป็นสองสามแฉก สองสามอันรวงเนาะ <laughs> มีตัดหญ้าพร้อม โอ้ย จั่งถ้าเบิ่งตอนเพิ่นออกรวง เพิ่นจะออกพร้อมกันบ่ เอามาดำซามกับอันอยู่แต่เก่า ที่หว่านอยู่แต่เก่าน่ะ จะออกรวงพร้อมกันทันกันบ่ หันมาเบิ่งอันถั่วฝักยาวเบิ่งดูล่ะ <laughs> เริ่มทรุดโทรมไปเบิดแล้ว แต่ว่าก็มีหมากให้เก็บอยู่ ป้าแมวก็ได้ออกมาเก็บหมากถั่วนี่ล่ะ ถั่วฝักยาว อันที่ค้างเพิ่นล้มนะ เพิ่นก็อยู่กับพื้น ส่วนที่ยังมีค้างอยู่นี่ก็ขึ้นอยู่ แต่ว่าหมากเพิ่นก็ร่อยหรอแล้วล่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ได้อยู่นี่ ป้าแมวเอามาเก็บแล้ว ป้าแมวมาใส่ถังไว้ <laughs> เนี่ย เอา ฝนกะรินแล้ว ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ถั่วเฮาก็มีทั้งงามบ่งามหั่นล่ะ <laughs> ถือว่าได้เก็บโดนอยู่ถั่วฝักยาวป้าแมว บ่ได้ดูแลหยังยาก ไอ้พริกนี่ติ พริกนี่ปนกันอยู่นี่ พริกนี่บ่แดงจักเทื่อ นี่เป็นพริกเขียว พริกเขียวอยู่ พอเพิ่นจะแก่มาแน่ เพิ่นก็ร่วงลง ร่วงลงเนาะ นี่เป็นพริกเขียว พริกเขียวอยู่ <laughs> ถ้าฝนงด เพิ่นแก่ขึ้นมา เพิ่นก็คือสิแดงให้อยู่พริก กลายเป็นพริกเขียว ทั้งที่ลูกใหญ่อยู่เด้นะ ลูกโตอยู่ แล้วก็มีฝั่งดินแดงทั้งนี้ที่ป้าแมวปลูกใหม่ ที่ป้าแมวปลูกใหม่ๆ ก็สดชื่นดีอยู่เด้ มาถ่ายแต่ต้นใหญ่ๆ กว่าหมู่นี่ล่ะ <laughs> ต้นน้อยๆ ก็บ่ถ่ายเบิ่งละ <laughs> ป้าแมวรองพื้นด้วยปุ๋ยอันชีวภาพ ผสมกับเคมีอย่างละครึ่ง เคมีอัน 16-88 เนาะ นี่ ใส่สองต้นอยู่ แต่ว่าคือจั่งมีต้นเล็กต้นใหญ่บ่เสมอกัน ป้าแมวว่าจะแยกต้นเพิ่นออกจากกัน ย้านเพิ่นเหี่ยว ก็เลยใส่เลยสองต้น <laughs> ใส่สองต้นไปเลย ฮะ งามไวๆ เด้อ แต่ว่ายามนี้ก็ยามฝนเนาะ พริกจะเหลืองๆ ดินมันแฉะ เอา คลิปนี้บ่มีหยังหลายดอก พามาชมไฮ่ชมนา ชมสวน ว่าข้าวป้าแมวก็เขียวๆ แล้ว เนี่ย ข้าวที่ใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ปุ๋ยหลังดำ เขียวๆ แล้ว งามๆ แล้ว <laughs> ถั่วก็มีให้เก็บนะ บรรยากาศเช้าๆ จั่งซี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามานะจ๊ะ ป้าแมวจะกลับไปเยี่ยมบ้านทุกๆ บ้านนั่นแหละจ้ะ อาจจะใช้เวลาแน่ ฝนจะตกไล่แล้วนี่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ